สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์อัปเดตกันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินของโลกนะครับ มันถล่มลงมาเพราะอะไรกันนะหากเรามองไปที่ตึกอาคารหลังหนึ่งนะครับที่มีโครงสร้างเก่าแล้วก็ไม่แข็งแรงอยู่แล้ว กำลังซ่อมแซมนะมันพร้อมพังลงมาได้เสมอหากเจอภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับอย่างแผ่นดินไหว ลมพายุหรือแม้แต่การถูกเขย่าแรงๆนะครับจากน้ำมือมนุษย์นะครับอย่างการถูกทิ้งระเบิด การถูกยิงด้วยนะบรรดาขีปนาวุธนะครับหรือโดรนอย่างเงี้ยเป็นต้น และแล้วนะครับวันหนึ่งเนี่ย ถ้าตึกอาคารหลังนั้นเนี่ย นะครับมันพังทลายลงมา อะไรเป็นสาเหตุหลักนะครับของการถล่มพังทลายนั้นนะครับ มันเกิดจากโครงสร้างตึกอาคารที่เก่าและไม่แข็งแรงอยู่แล้วและกำลังรีโนเวทนะครับตกแต่งซ่อมแซมใช่หรือไม่ หรือว่ามันเกิดจากภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับตามที่เล่าให้ฟังนะไปเขย่ามันทำให้มันถล่มลงมา หรือว่ามันเป็นภัยจากน้ำมือมนุษย์นะครับอย่างสงครามนะยิงแล้วไปกระทบกระแทกแล้วมันก็ร่วงนะหล่นลงมานะครับถล่มลงมานะครับ มันเวลาเรามองแบบนี้ก็คือการมองมองแบบเปรียบเทียบนั่นเองนะ นั้นฉายดันฉันใดฉันนั้นนะครับ โครงสร้างทางเศรษฐกิจการเงินโลกเนี่ยที่มีโครงสร้างเก่าแล้วก็ไม่แข็งแรงเพราะมันเต็มไปด้วยภาระหนี้สินล้นพ้น ภูเขาหนี้สินนะครับกองมหึมาที่พร้อมจะถล่ม คลืนลงมาได้นะครับด้วยน้ำหนักของตัวมันเองเมื่อโลกยังเพิ่ม เติมนะภาระหนี้สินขึ้นเรื่อยๆไปในทุกๆวันเวลานาที ในการซ่อมแซมรีโนเวทตัว ของมันเองอยู่ แต่หากเจอแรงเขย่านะครับจากบรรดาเหตุปัจจัยทางธรรมชาติที่คาดคิดไม่ถึง พายุมรสุมทางเศรษฐกิจการเงิน การไหวเขย่าใหญ่นะครับของการ disruption นะของการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี หรือพฤติกรรมของผู้บริโภคและของประชาชนโลกนะครับที่เปลี่ยนแปลงไป หรือว่าความขัดแย้งนะครับของการแข่งแย่งแข่งขันช่วงชิงอำนาจของมหาอำนาจ โลกนะครับทางภูมิรัฐศาสตร์โลกและก็สงคราม หากวันหนึ่งนะครับ เหตุการณ์สถานการณ์โครงสร้างทางเศรษฐกิจการเงินโลกเนี่ยมันถล่มลงมา อย่างการเกิด recession นะครับการถดถอยหรือการเกิด depression นะครับสภาวะที่ตกต่ำซบเซาเนี่ยครั้งใหญ่ทั่วโลกขึ้นมาเนี่ย จะสรุปว่าอะไรเป็นสาเหตุหลักนะครับของการถล่มพังทลายลงมา เกิดจากโครงสร้างเศรษฐกิจการเงินที่เก่าและไม่แข็งแรงแล้วที่กำลังรีโนเวทซ่อมแซมใช่หรือไม่หรือว่า เกิดจากการ disruption จากเทคโนโลยีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคและประชาชนทั่วโลกไปจากเดิม หรือว่าเกิดจากความขัดแย้งแข่งแย่งชิงอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์โลกและสงครามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ